สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ Soundproof Brothers นะครับคราวก่อนนะครับเราก็ได้นำไมค์จาก Thronmax นะครับ ซึ่งได้นำตัวท็อปไปแล้วนะครับ อย่าง เอ็ม เรล วัน ซึ่งวันนี้นะครับเราก็มากับตัวที่เป็นรุ่นรองลงมานะครับ แต่รุ่นนี้นะครับก็มีลักษณะพิเศษของมันเองอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นเล็กที่ไม่เล็กตามตัวมันเลยนะครับ นี่ครับ Thronmax Pulse M แปด นั่นเอง และนี่คือตัวมันครับ แต่อย่างที่เห็นครับ เราไม่ได้พามาแค่เพาอย่างเดียวนะครับ และนี่คือฟิลเตอร์โลหะ พี วัน นั่นเองครับ เพื่อให้เห็นว่าเจ้าเพานะครับ นี่สามารถที่จะติดเจ้าฟิลเตอร์ตัวนี้ได้ด้วยนะครับ ในราคาของฟิลเตอร์นะครับอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็สามารถที่จะมาติดกับไมค์ขนาดเล็กแบบนี้ได้ด้วยนะครับ และนี่คือเสียงเพานะครับ แบบที่ไม่ได้ใช้เจ้าฟิลเตอร์นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ไมค์ตัวนี้นะครับเขาถูกทำออกมาให้เหมาะกับเหล่าเกมเมอร์นะครับ แล้วก็คนที่เป็นนัก stream หรือพอดแคสต์นะครับ ที่สามารถต้องการหาไมค์ตัวเล็กๆที่ใช้งานง่ายตั้งโต๊ะได้ หรือว่าจะเอาไปติดขาแขวนก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมีช่องเสียบอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะถอดไปเสียบกับขาไมค์บูมต่างๆได้นะครับ ซึ่งมาพร้อมกับ สอง โหมดพิเศษของเขาเป็นตัวเล็กพริกขี้หนูนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้มี สอง โหมดด้วยกัน อย่างแรกคือ cardioid ครับ cardioid ที่รับเสียงจากด้านหน้าด้านเดียวนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ตอนนี้เราใช้โหมด cardioid อยู่นะครับ ซึ่งโหมด noise cancelling นะครับ จะเป็นการลดเสียงที่ได้รับจากภายนอกนะครับ แต่ก็ไม่ได้ว่าสนิทขนาดนั้นนะครับ แต่แค่ลดลงมานิดนึงเพื่อที่ทำให้การพูดคุยของเราชัดเจนมากขึ้นครับ นี่ครับ ก็จะเห็นด้านล่างนะครับ นี่คือไฟ แอล อี ดี นะครับ ก็มีมาให้นะครับ ช่อง สามจุดห้า เอาไว้เสียบฟังเสียงเรา แล้วก็เสียง Line Out ของอุปกรณ์ด้วยนะครับ รวมไปถึงสายนะครับ ตรงนี้เป็น Type C ซึ่งสามารถใช้กับมือถือได้ด้วยนะ แต่ก็ไม่ได้มีสาย Type C มาให้ แล้วก็ต้องหาสาย Type C มาต่อเพิ่มนะครับ แต่ใช้กับมือถือได้ ตรงนี้ก็ตัวควบคุม volume เสียงที่จะมีผลกับ Line Out ตรงนี้นะครับ จุดสำคัญอยู่ตรงนี้ เมื่อเรากดไปหนึ่งครั้งครับ จะเห็นว่าไฟสีฟ้าที่อยู่รอบๆนี้นะครับ จะเริ่มทำการกระพริบ ก็จะได้ยินเสียงที่ต่างออกไป เพราะว่านี่คือโหมด noise cancelling นั่นเองครับ ปกติมันก็จะลดเสียงที่เกิดขึ้นจากภายนอกนะครับ อย่างที่บอกไม่ได้ลดถึงขนาดว่าเงียบกริบอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่พอช่วยได้ในการถ่ายทำในสถานที่ที่มีเสียงเกิดขึ้นรอบๆนั่นเองครับ แต่ว่าด้วยคำที่เขาตัดเสียงบางย่านออกไปนะครับทำให้เจ้าตัวนี้เวลาโหมด noise cancelling ก็จะถูกแนะนำในการใช้พูดคุยนะครับ หรือสตรีมมิ่งพูดคุยซะมากกว่านะครับ ไม่แนะนำให้ใช้ในการอัดดนตรีอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะย่านบางย่านอาจจะหายไปได้นะครับ ก็แนะนำให้ใช้เป็นโหมดปกติ อย่างนี้แทนนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการอัดเสียงเนาะ อ่ะและนี่คือเสียงผ่านฟิลเตอร์นะครับ ฟิลเตอร์โลหะตัวนี้ก็จะช่วย ทำให้เสียงมัน ออกมาได้ดีแล้วกันพวกลมพวกอะไรด้วยนะครับ รวมไปถึงมันเป็นโลหะนะครับ มันจะไม่สกปรกง่ายนะครับ ดูแลง่ายจัดการง่ายนั่นเองฮะ เจ้า Pulse M แปด นะครับ ตัวนี้นะฮะ sample rate อยู่ที่ เก้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์นะครับ มี bit rate อยู่ที่ ยี่สิบสี่ บิตนะฮะ เห็นตัวเล็กแค่นี้ ยี่สิบสี่ บิตนะครับ รวมไปถึงคอนเดนเซอร์ตัวนี้นะครับ ใส่มาทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันนะครับ ซึ่งจะเป็น สิบหก มิลลิเมตรกับ หก มิลลิเมตรนะครับ ก็จะรองรับความถี่อยู่ที่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ไปจนถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ครับ ก็เรียกว่าเป็นไมค์ที่ค่อนข้างจะมีคุณภาพดี ขนาดเล็กพกพาง่าย เจ้าตัวนี้ราคา ไม่แพงเลยครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ เล็กพริกขี้หนูจริงๆนะครับ ตัวเล็กและราคาก็เล็กไปด้วยนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ สำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะไม่พลาดสินค้าใหม่ๆจากเรานะครับผม ซับใกล้ หกพัน เลยนะครับ ช่วยๆกันกดนะฮะ จะได้ถึง หกพัน ไวๆนะครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ